สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลย วันนี้จะมารีวิว Mazda 2 SKYACTIV นะคะ ตัวนี้เป็นตัว C เครื่อง 1,300 นะ ปี 2022 เป็นไฟ Daylight สวยๆ งามๆ แบบนี้ ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กมาด้าสวยมาก ภายใน
ภายในนะคะจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแบบนี้เลย พวงมาลัยมัลตินะคะ ส่วนไมล์คันนี้ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ซ้ายมือ 9,600 กิโลนะคะร้านเรา
ไม่แท้ไม่จริงนะ
ไมล์แท้ไมล์จริงแน่นอน หน้าจอ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะมีช่องเสียบ USB ให้ด้วย แล้วก็เป็นระบบแอร์ออโต้คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะสวยสภาพใหม่นะคะ ภายในให้เกือบ 100% เลยคันนี้ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะเป็นสีน้ำตาล
สีน้ำตาลดำประมาณนี้นะเบาะผ้า
เดี๋ยวไปดู ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็คันนี้ก็คือมีพื้นที่เหยียดขานะคะ คันนี้ไม่แคบนะ เบาะเหมือนด้านหน้าเลย สีเดียวกันนะคะ
แล้วก็ด้านข้างจะบุผ้าแบบนี้นะคะ สวยมากนะลูกค้า ตัวนี้ทรงสปอร์ตเลย
ด้านหลัง ระบบเซ็นเซอร์นะคะ คันนี้รถเดิมๆเลย ออกจากศูนย์เลยนะคะ รถยนต์นะคะ ซื้อจากร้านเรารับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้หรือน้ำท่วมนะคะ มีกล้องมองหลังแล้วก็ พื้นที่ สัมภาระด้านหลังก็คือกว้างขวาง เก็บของได้เยอะเหมือนกันนะคะคันนี้จะให้เป็น
ชุดสูบลม
อุปกรณ์แล้วก็อะไหล่มาให้
สวยมาก
คันนี้ใหม่กริบเลย เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากัน ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะของทางร้านเราก็คือมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดนะคะ ออกรถ0 บาท ไม่ใช้เงินออกรถนะคะ
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 1,300นะลูกค้า สวยสภาพใหม่รับประกันไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังมีแต้มสีอยู่เลย สภาพดีมากนะคะ ลูกค้าซื้อไปมั่นใจแน่นอน มาที่ราคา เบาๆเลยนะคะคันนี้ ราคาเพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าลูกค้าสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ